สวัสดีค่ะ สวัสดีเพจมิตซูบิชิป้ายแดง by เซลไผ่นะคะ วันนี้ไผ่ก็จะพามารีวิวรถนะคะ4ประตูยกสูงนะคะ แต่งออฟโรดนะคะ เต็มคันเลย คันนี้นะคะไผ่ก็กำลังจะไปส่งให้กับลูกค้าที่จังหวัดระยองนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว GLS เกียร์ออโต้นะคะ4ประตูยกสูงตัวเริ่มต้น เดี๋ยวไผ่จะพามาดูว่าไผ่แต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ ค่ะ มาเริ่มที่ด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้ด้านหน้าที่ฝากระโปรงเนี่ยไผ่ก็จะติดตั้งเป็นตัวสกู๊ปด้านหน้าให้นะคะ กับโลโก้ Triton Sport สีแดงแบบนี้เลยเพื่อที่จะตัดกับฝากระโปรงนะคะ สีเทาดำแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำเงาแบบนี้นะคะ แล้วก็คิ้วตัว C เนี่ยไผ่ก็จะติดตั้งเป็นคิ้วตัว C สีดำเงาให้แบบนี้เหมือนกันนะคะ และในส่วนของไฟหน้าไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกเนี่ยไผ่ก็จะติดตั้งเป็นครอบไฟสีดำเงาให้แบบนี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูด้านล่างนะคะ ด้านล่างคันนี้นะคะ ไผ่ก็ติดตั้งเป็นสเกิร์ตหูลากสีแดงนะคะ ตัดกับสีเทาแบบนี้เลยสวยงามมากๆเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะคะ ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ ด้านข้างตรงนี้ไผ่ก็จะติดตั้งเป็นตัวซุ้มล้อให้นะคะ จะเป็นสีดำด้านพร้อมกับหมุดสีเงินแบบนี้นะคะ โอเค ในส่วนของตัวล้อเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าแม็กลายดอกไม้ขอบ 18 แบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับยางแบบนี้เลยสวยงามมากๆเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านข้างนะ เดี๋ยวมาดูด้านบนก่อนนะคะ ในส่วนของด้านบนเนี่ยไผ่ก็จะติดตั้งเป็นตัวราวหลังคาให้แบบนี้เลยนะคะ ถัดลงมาก็จะเป็นคิ้วกันสาดนะคะ ทั้งประตูหน้าแล้วก็ประตูหลังค่ะ และถัดลงมาที่ประตูตรงนี้นะคะ เป็นเบ้ามือเปิดนะคะ กันรอยให้กับลูกค้าแบบนี้เลย มีโลโก้ไททันให้ด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลยบอกเลย และในส่วนของข้างตัวรถเนี่ยไผ่ก็จะติดตั้งเป็นตัวสติกเกอร์ลายสาดโคลนนะคะ แบบนี้เลยมีตัวมิตซูบิชิให้ด้วย ในส่วนของลายสติกเกอร์เนี่ยลูกค้าเลือกได้นะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกมาแบบนี้ค่ะ โอเค และในส่วนของด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายไผ่ก็จะติดตั้งเป็นตัว roll bar Outlander เหล็กแบบนี้เลยนะคะ ดูแข็งแรงมากๆเลย แล้วก็ติดตั้งไปในส่วนของ กระบะ liner ให้ด้วยนะคะ แบบนี้ทุกคันเลยค่ะ ถัดลงมาที่ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายเนี่ยไผ่ก็จะติดตั้งเป็นตัวครอบไฟท้ายให้คุณลูกค้าด้วยแบบนี้เลยค่ะ โอเค ในส่วนของด้านท้ายตัว GLS เกียร์ออโต้เนี่ยนะคะ ด้านท้ายเนี่ยจะเป็นฝาเปิดแบบสีดำนะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ โอเค ออปชั่นเขาค่อนข้างเต็มมากๆเลย และในส่วนของกันชนท้ายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงามาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้เป็น 4 ประตูยกสูงตัว GLS นะเกียร์ออโต้เป็นตัวเริ่มต้นนะของ 4 ประตูยกสูง ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักไผ่มาได้คันนี้ไผ่ก็กำลังจะนำไปส่งลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักไผ่มาได้ทั้งใน inbox เบอร์โทรนะคะ โอเค วันนี้ไผ่ขอลาไปก่อนขอตัวไปส่งรถให้กับคุณลูกค้าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ